สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งการลงทรายอีกเช่นเก่าเช่นเดิมจ้า หลังจากที่ผ่านไปแล้วหนึ่งอาทิตย์ ทรายก็เข้ามาอีกแล้วจ้า อาทิตย์ละพ่วงจ้า มาเที่ยวนี้เพิ่นจะเอาแม่ลงก่อน สะดวกแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเลยจ้า อาทิตย์ละพ่วงทราย ก็บ่รู้ว่า ก็ช่วงนี้ถ้าเป็นช่วงหน้าแล้ง สอง อ่า สองพ่วงต่ออาทิตย์ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ลูกค้า เพราะว่าส่วนมากถ้าแม่นอันนี้ลูกค้าก็สั่งเทื่อละสามคิว บางทีก็เทื่อละรถ ทรายหนึ่งรถ ทรายก็จะออกดู๋กว่าหินแหน่จักหน่อย ทราย ทรายก็จะเข้าดู๋กว่าหิน แต่ว่ามื้ออื่นท่าเบิ่ง เพราะว่ามื้ออื่นสั่งหินมาพ่วงหนึ่ง มื้ออื่นจะเป็นการสั่งหิน หินนี่ก็จะใช้ระยะเวลาโดนกว่าทรายในการสั่ง เพราะว่าส่วนมากลูกค้าจะสั่งทรายหลายกว่าสั่งหินเนาะช่วงนี้ เพราะว่าเวลาลูกค้าสั่งนี่จะใช้ทรายหลายกว่าหินอยู่แล้ว ทรายจั่งจะเบิดก่อนหิน ทรายก็สั่งทรายหลายกว่าสั่งหินแต่ละเดือน สำหรับช่วงนี้หน้าฝนก็จะห่างห่างแหน่ แต่ว่าก็อาทิตย์ละพ่วง เพราะว่าจากคลิปที่แล้วก็เจ็ดมื้อพอดี มื้อนี้มื้อที่เจ็ดพอดี ก็มาลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกเนาะจ้ะเนาะ ทางเละเหมือนเดิมจ้ะ หลังจากที่มื้อวานเจอพายุ ทางก็เละ ทางก็กำลังจะแห้งเนาะ เจอพายุเมื่อวาน เละอีกเหมือนเดิมจ้า ยังบ่เข้าล็อกบ่ อันนี้คือน้ำหยังน้ำแฟบ โอ้ยคุยโทรศัพท์ โอ้การ์ตูนคือหลายโตแท้วะจักโตวะหกโต
ร้อยสดสด
<laughs> ได้หลายอยู่เดะ ลงเบิดอยู่บ่ล่ะ หึ บ่เบิดเด้อประมาณครึ่งคิวอยู่แม่นบ่ ปึ๊บ
จัดสรรเป็นล็อกตัวนั้น
โอ้แนวนี้จั่งง่าย ลงแม่ก่อนจั่งลงลูก สุดก่อนมาฟรีตัวหม้องหั้นนั่น <laughs> สุดก่อนเละกว่านี้เดะ เออฟรีแล้วหม้องหั้นนั่น โยกอยู่จนว่าเนี่ย <laughs>